สวัสดีครับ วันนี้เรามี Coleman สองสามเจ็ดนะครับ ตอนนี้เขากำลังเป็นที่นิยมกันเลยทีเดียว ตัวนี้เป็นของอ่าประเทศอ่าอเมริกานะครับ USA นะครับ สภาพดีเลย ฝักบัวตัวนี้เป็นเซรามิกนะครับ หมวกสวย เดี๋ยวเรามาลองจุดกันเลยครับ จะเริ่มจาก ปิดฝาถังให้แน่นนะครับ แล้วก็ ปิดวาล์ว ตัวยกเข็มเนี่ยอยู่ตำแหน่งปิดนะครับ แล้วก็ เติมแอลกอฮอล์นะครับ เราใช้ กรวยเติมแอลกอฮอล์นะครับ เติมไปประมาณครึ่งถ้วยนะครับ จากนั้นเราก็ จุดไฟเอาไว้เลยนะครับ ก็สูบลมครับ ที่เราสูบลมแล้วเราก็รอ ให้แอลกอฮอล์เหลือน้อยสัก ใกล้ๆหมดนะครับ พอแอลกอฮอล์ใกล้หมดแล้วนะครับเราก็ เปิดวาล์วมา เศษหนึ่งส่วนสี่นะครับแล้วก็ยกเข็มลง ค่อยๆยกลงนะครับไฟก็จะค่อยๆสว่าง ครับ ลองเร่งหรี่ดู จุดติดเรียบร้อย สวยงาม Coleman สองสามเจ็ดครับ